โหเปิดมาได้กรอบป้องกันหนึ่งนะครับ แล้วก็เพิ่มคะแนน อืม ผมว่า ขอรีหา buff ก่อนนะครับ ผมยังไม่รู้เลยว่า Breakout เนี้ยมันมี buff อะไรเข้มๆวะ เออเหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้อัดตอนที่ โอ๊ย เดี๋ยวก่อน คลิปนี้อัดตอนที่โพยแบบว่าโดยสรุปว่า เอ้ย มีเรื่องอะไร มี buff อะไรบ้างเนี่ย โพยยังไม่มา ฉะนั้นเล่นแบบข้อมูลเท่าที่มีนะครับ มาตาแรกเป็นน้องกระเทียมดำนะครับ คือไอไอไอดีหลักผมอะผมรีจน เพ <laughs> ชรหมดอีกแล้วนะครับผม โอ้โห Breakout ซีซั่นนี้ก็จะมีคลิปเจ้าตัวที่เป็นที่ไม่ใช่ ไอ ดี หลักผมอยู่นะ เพราะว่า ไอ ดี หลักผมเพชรผมหมดแล้วนะครับ เอาไปรี Breakout หมดนะครับ ไม่ใช่อะไรคือแบบ เฮ้ย ไม่ใช่แบบไปทำเรื่องไม่ Breakout เท่านั้นนะครับ อ่ะก็ไม่เป็นไรนะครับ สิ่งที่ต่างกันระหว่าง ไอ ดี หลักกับ ไอ ดี ไก่ก็จะเป็นเรื่องของ skin คุกกี้แล้วก็ skin เยลลี่นะครับผมมานะอันนี้เราได้สมบัติ โอ้โห สมบัติชิ้นแรก เสียดายมาอยู่กับไม้นี้นะครับ มันควรจะไปอยู่แบบไม้สองเอ้ยไม้ไม้สามไม้สองไม้สองไม้สามมาแถวๆนั้นนะครับ ไม้แรกนี่เป็นไป โอ้โห เรียกว่า impossible เลยที่จะถึงไอ้ด่านที่มันมีหมีหมีลุงเยอะๆนะครับ อืม ตอนนี้ร้อยเก้าสิบเจ็ด สองร้อยนะครับ let's go เออ เราก็มีสมบัตินะครับ จริง Breakout เนี้ยเนี่ยนะครับ บางคนอาจจะยังติดภาพเวอร์จาก Breakout ที่แล้วอยู่ หรือติดภาพตอน bug ผมจะบอกว่าตอนนี้แต้มมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะ ผมคิดว่าเต็มที่เนี่ยสิบไม้เนี่ย ประมาณสัก ห้าพันถึงหกพัน เนี่ย ก็ถือว่าเป็นมาตรฐานนะนะครับ แต่อย่างไอ Breakout ที่แล้วนี่มาตรฐานนี่เท่าไหร่ประมาณ แปดพัน ป่ะ มันก็ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ดูน้อยเนาะ แต่รอบที่แล้วมันแบบว่าเออเรามีคลิปที่มันเล่นแต้มเวอร์เยอะไงเป็นหมื่นเยอะนะครับ ก็คือ หกพัน กับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่มันเท่าไหร่เองหนึ่งในสี่ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อุ้ยก็เยอะอยู่นะเนี่ย <laughs> พอเป็นตัวเลขก็ส่วนหนึ่ง พอเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็ดูเยอะนะครับ มันเป็นเรื่องของการเปรียบเทียบอะเนาะ มาตอนนี้ สามร้อยห้าสิบ จะ สามร้อยห้าสิบ แล้วครับ อืม ตัวนี้เนี่ย โอ้อันดับ โอ้โห ยี่สิบเก้า อ่ะตอนนี้นะครับ กลุ่มตึงปะเนี่ยนะครับ อืม โอ้ยสัตว์เลี้ยงเมื่อกี้ติด skill มันเลยไม่ได้มาดูดมานะครับ เฮ้ย skill ปิดท้ายเสร็จแล้วเลือดน่าจะเหลืออยู่ ไม่ได้พอดีเป๊ะขนาดนั้นนะครับ มาตอนนี้ ยี่สิบเจ็ด นะครับ มันจะไม่ขึ้นไปมากกว่านี้เลยเหรอ กระเทียมดำเก่าไหมจริงๆก็ไม่ได้เก่ามากนะ เท่าที่ผมจำได้อะนะครับ ไหนเออ มา อื้อหือ เอาว่าตอนนี้ขอแต้มดีๆหน่อย อันดับ สิบแปด สิบเจ็ด ว่ะ กลางๆนะ นะครับ ไม่ค่อยขึ้นนะฮะ โอ้ สิบหก เป๊ะเลยนี่หว่า ก็เลยตรงกลางมาหนึ่งอันดับพอดี ไหนมีบัฟอะไรมาแลก มีอะไรมาแลก เออ โอ้ ผมว่าน่าเอานะ เอา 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 พอเร็ว สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็โอเคนะครับ ไม่รู้ดีไหม แต่ โอ้ ผมแพ้ทางสายบัฟความเร็วว่ะนะครับ เห็นแล้วมันต้องหยิบรี ไอ้ลองเดอชานี่โผล่บ่อยจังดี อืม ไม่ไหววะรี โอ้คิดถึงลองเดอชาจัง <laughs> อ่ะ ถ้ามาอีลูปนี้ผมต้องเลือกเนี่ยโปรกลางนะครับพุปาร์ตี้นะครับ จริงๆเนี่ยที่ผมรีลองเดอชาก็เหมือนเดิม ไม่ได้มีอะไรมาก แค่เออเราอยากเล่น buff ตึงๆนะครับ ผมยังติดจากไอ้เบรกที่แล้วอยู่ก็คือเบรกที่แล้วเนี่ย เราเน้นแบบเล่นแบบเน้น buff มากใช่ไหมเออ รอบนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่ามันจะมีแบบตัวไหนที่ล็อกเป็น buff regen ไหม แต่ไม่คิดว่าจะมีมั้ง คือตอนนี้อ่านคลิปนี้เนี่ยผมอ่านคอมเมนต์ก็ยังไม่เห็นคนพูดถึง อาจจะมีคนพูดถึงแต่ผมไม่เห็น <laughs> เอาเป็นว่ายังไม่รับทราบแล้วกัน เออ เดี๋ยวถ้ารับทราบเนี่ยเดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยว่ากันอะไรอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้แต้มประมาณ แปดสิบ ล้านนะครับ ไม้เมื่อกี้เราอันดับ สิบหก ก็ไม่ค่อยสู้ดีนัก buff เรามีตอนนี้เรามีความเร็วเพิ่มมาหนึ่งนะครับ อืม ตอนนี้จะลอยลาแล้วครับ หา skill ตรงนี้กะ skill ไม่ถูกเหมือนกันเพราะว่ามันมีตัวด้วยตัวด่าด้วยด้วยหลายๆอย่างนะครับ เออ อุ้ย เอา bonus time มาอันนี้ลงจาก bonus time นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านยิง ตุ้ม โอเค โอ้ยทำไมแต้มมันไม่ขยับ เออ แต้มมันดูน้อยจังอ่ะ นี่มันตั้งเกือบครึ่ง หายไปเกือบครึ่งหลอดแล้วนะ แต้มเพิ่ง run มาแค่นี้เองนะครับ เอาวะ ไม้นี้มันไม่มีซูเปอร์แม่เหล็กต่อ skill ก็ยังไม่น่าจะมีผลขนาดนั้น เพราะว่าแบบนี้เนี่ยซูเปอร์แม่เหล็กไอหมีลุงมันก็เยอะเป็นจุดๆแต่ไอ้ผู้ปาร์ตี้มันยังพอจะควบคุมได้อยู่บ้างนะ ใช้คำว่าบ้างนะ คือมันไม่ทั้งหมดหรอกนะครับ เออ มันก็มีขอบเขตของมัน เออ นี่แหละ เนี่ย นี่ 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 อุ้ย อุ้ย พุ่งปี๊ด อุ้ย แม่งเร็วจัด ยังกับมี buff ความเร็วนะครับ เร็วมาก อ่า ตรงนี้ อันนี้ อันนี้ เก็บ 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 โอเค ยิงอันใหญ่ก่อนนะครับ อ่ะ ลอยขึ้นมาหน่อย ลอยขึ้นมาหน่อย เออ เนี่ยมันก็พลาดไม่เยอะ นิดหน่อย แต่แต้มแม่งไม่เดินจริงๆว่ะ เฮ้ย เราจะ skill ทันไหม โอ้โห ถ้าสัตว์เลี้ยงมันให้บล็อกอาจจะ อาจจะมีลุ้น บล็อกนี้เพิ่มเลือดปะ บล็อกนี้เพิ่ม บล็อกนี้ไม่เพิ่มเลือดนะครับ เอาวะ อ่ะ ลอง อ่ะ ยื้อมา ต้องบล็อกถัดไปอ่ะ ให้เลือดไหมเนี่ย ให้เลือดเราต้องดูว่ามีขวดเลือดจากด่านไหม นี่นี่บล็อก ให้เหมือนบล็อกนี้จะให้ขวดเลือด เออ ผมไม่รู้จะ skill ทันไหมนะ นะครับ เอ้ย อาจจะมีสิทธินะ อาจจะต้อง อ่ะ ลอง ยื้อดู โอ้ย สวย เออ โอเค โอ้ย ถ้ายื้อไม่ทันอ่ะ ตกไปยี่สิบเอ็ดเลยนะครับ เมื่อกี้ อันดับอย่างไกลเลย เออ อ่ะ สิบหกนะ สิบหก ผมคิดว่าถ้ายื้อสวยขนาดนี้ไม่น่าจะขาดทุนนะ นี่ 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 เออ ขึ้นมาหนึ่ง หนึ่งอันดับ นิดเดียวเองว่ะ ใกล้มากเลย อันดับสิบห้าแล้วขึ้นมาหนึ่งอันดับ นี่ก็ไม่ขาดทุนนะ นี่ขนาดผมเผื่อใจไว้แล้วนะว่า เอ้ย มันน่าจะขาดทุน อะไรอีกเนี่ย โอ้โห แหมแพ้ทางความเร็วจริงๆ เอา โอ้โห ตอนนี้วิ่งเราเร็วมาก โอ้ย เดี๋ยวก่อน อ่ะ เอาดีกว่าไหม ผมว่า อืม มาเอา คือตอนนี้ buff เราผมก็พอได้แหละมั้งนะครับ มีความเร็วสองอัน มีอะไรไม่รู้ตอนต้นเกมอีกลืมไปแล้วนะครับ เนี่ยมันจะเร็วขนาดไหนวะ โอ้โห นกแม่งบินอย่างเร็ว เหมือนมี speed ติดตัว ก็ใช่ ก็ไม่ผิด <laughs> อ่ะ อื้อหือ บินมาครับ บิน อื้อหือ ขวดเลือด น่าจะ น่าจะเต็มหลอดพอดีนะ หรือผมดูผิดจะไม่เป็นไรนะครับ นะชึบ เออ แล้วก็กระปุกหมีเนี่ย ผมจำได้ว่ามันจะมีคลิปหนึ่งที่ผมว่าไปคิดว่าแต้มน้อย แล้วมีคนบอก เฮ้ย เดี๋ยวนี้มันก็ไม่ได้น้อยขนาดนั้นแล้วใช่ไหมนะครับ แต่ไม่เป็นไรมา ไม้นี้ก็ตัดปัญหา คือไม้นี้สมบัติอะไรผมก็เลือกมันอยู่แล้วอะ โคเบอรี่อะนะครับ เออ ในไม้นี้นะ ถ้าออกคลิปอื่นค่อยดูอีกที <laughs> อ่ะ เสียดายแต่ตัวนี้ ไอ ดี หลักผมเพิ่งแลกไอ้ skin แชมเปี้ยนมา อยากจะเล่นมันอยู่เหมือนกันนะ แต่ ไอ ดี หลักผมเพชรหมดแล้ว มันต้องรอรีสัปดาห์หน้านะครับ เออ หมายถึงว่าสัปดาห์หน้าของตอนที่อัดคลิปอะนะครับ เพราะว่าอย่างนี้คือปกติเนี่ย ไอ ดี ผมเนี่ยถ้า ถ้าช่วงเพชรเยอะ เพชรเยอะก็คือเกินหลักหมื่นอะ ผมกดจนหมดตัวเลยนะ จนกว่ามันจะได้ที่มันคอนเทนต์ แต่ถ้าเพชรมันเหลือประมาณ ห้าพัน เมื่อไหร่เนี่ย ผมจะรอรายสัปดาห์ เพราะว่าถ้าสมมติสัปดาห์นี้เรากดรอบที่ สามสี่ ไปเนี่ย มันจะเป็นการเสียเพชรฟรีในการรีแล้ว แต่ถ้ามันอยู่ในโควต้ารอบหนึ่งรอบสอง เออ อย่างน้อยมันได้เพชรคืนมาทั้งหมด สองพัน ก็ยังขาดทุนนิดหน่อย มันไม่ได้เยอะ เออ ก็เลยพยายามให้มันอยู่โควต้าสอง แล้วก็โยกไป ไอ ดี ไก่ ถ้าแบบไม่หัวร้อนนะ บางทีหัวร้อนแบบกดหมดเลยก็มีเหมือนกัน อ่ะ bonus time ก่อน bonus time ก่อน เออ แล้วก็พุ่งไปนะครับ เมื่อกี้อันดับสิบห้านะครับ มีขวดเลือดไหม เหมือนผมจะจำได้ว่ามี แต่ไม้นี้ไม่มั่นใจจะถึงไหมนะ เอาวะ ถ้าถึงก็อาจจะมีลุ้น อาจจะมีอยู่ แต่เอ้ย แต่เราไม่มีชุบ มันต้องแล้วแต่ว่ามีขวดเลือดให้เราเก็บอีกไหม ถ้ามีเนี่ยอาจจะได้ skill แต่ถ้าไม่มีก็ ก็เดี๋ยวรอลุ้นเอา มันก็ยากอยู่ แต่ถ้าทันเนี่ยอันดับน่าจะดีเยอะนะครับ เฮ้ย หรือว่าจะทันวะ ไม่แน่วะ เอ้ย มัน เอ้ย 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 ผมว่าทันนะ เลือดเยอะ เหลือเยอะแล้วติดตรงเด้งดึงแล้วหลอดมันจะเต็มพอดีอะ ผมว่าได้ เอ้ย โอ้โห สวยว่ะ สบาย เฮ้ย มานี่ก็กำไรนะครับ อ่ะ ลงจากบนหน้าท่ามานะครับ บิน เอ้ย top สิบ ปะเนี่ย เอ้ย top สิบ ว่ะ อุ้ย ขึ้นไปไกลมากเลยนะครับ พี่อีก๋อย อันดับเจ็ด เอาวะ ลูกพี่นกผม อันดับเจ็ดเลยเหรอ มันเดือดจังอะ เอ้ย อะไรอีกนี่ ขอดูหน่อยสิ เออ ผมว่าเราไม่คุ้ม เพราะว่าเราไม่ได้มี buff เล่นนะครับ แหม คิดเห็น buff แล้วคิดถึงเบรกที่แล้วจาก เออ แต่เบรกที่แล้วผมชอบนะ นะครับ อัน ไอ้รอบนี้มันอาจจะแบบเพราะว่ามันมารอบที่สี่ด้วย เราก็เลยเห็นมันเยอะแล้วนะครับ เออ ผมว่าไม่เอาเดี๋ยวรี โห อุ๊ย ผมว่ากีวีน่าสนใจ เอาเลยนะครับ น่าสนใจตรงที่มันมีโล่ คือตอนนี้เราเร็วมาก ผมว่ามีโล่เผื่อไว้ก็โอเค แล้วก็ตัวกีวีก็ใช้ได้นะครับ มา แต่ติดแค่มันจะทะลุไอ้ตรงหมีน้ำแข็งไหมเนี่ยนะครับ ถ้ามันทะลุเนี่ยแต้มก็อาจจะ drop ไปพอสมควรนะจากตรงนั้นนะครับ ทะลุของผมหมายถึงว่าตอน skill แล้วมันจะดูดหมีน้ำแข็งทันไหม เพราะตอนนี้กีวีเราเร็วมากนะครับ อืม ไม่รู้นะ ไม่รู้นะครับ เก้าสิบ เก้าสิบแปด ล้านนะครับ ชึบชึบแย่ แย่ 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 เออ มีโล่ เท่ากับว่าเหมือนเราจะมีโล่สองทีป่ะตอนนี้นะครับ โล่เยอะเนาะ ไป ไป เมื่อกี้เนี่ยอันดับดีมาก น่าจะประมาณเจ็ดเลยนะครับ ผมคิดว่าไม้เนี้ย น่าจะไม่ต่ำกว่าเดิม ผมคิดว่าเจ็ดเท่าเดิมนั่นแหละนะครับ นี่ ซันนี่ ซันนี่เสี่ยงทายมาแล้วนะครับ แล้วก็ขอแค่จังหวะ ถ้ามันพอดีตรงหมีน้ำแข็งนี่สวยมาก คือเราเก็บได้ไม่หมดหรอก แต่มันก็ดีกว่าไม่ได้เลยไงนะครับ โห แต่น่าจะ skill พอดีแถวๆนั้นว่ะ อาจจะต้องเน้นโดด อ่ะ ได้มาอยู่บ้าง เนี่ยมันได้กองแล้วประมาณแปดล้านมั้งที่เราได้มาเมื่อกี้นะครับ เอาวะ โอ้ ไม่ได้ว่ะ ไม่ดูไม่ถึงนะครับ โอ้โห เนี่ย ได้มาน้อยนะครับ ทำอะไรไม่ได้เนาะ ได้ขวดเริ่มมาอีก วิ่งกันถึกขมายนี้ ตอนนี้ สามร้อยยี่สิบ นะครับ ด่านนี้อีก แต้มเวอร์ไปอีกลูกเพ่ ชึบชึบยึบ แย่ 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 เออ นะครับ เอ๊ะ สัตว์เลี้ยงตัวนี้มันเพิ่มแต้มตามความเร็วปะ ขอดูตอน skill หน่อยดิ มันเด้งเท่าไหร่วะ เก้าแสนเก้า เหมือนอาจจะเพิ่มขึ้นเนาะ เออ อันนี้ลูกไฟอีก มันจะเด้งสักเท่าไหร่วะ ขอดูหน่อยดิ ชึบชึบ เอ้า ทำไมขึ้น ช่างแม่งนะครับ เลขผมเมาไปหมด เฮ้ย มีขวดเลือดนี่ข้างหน้าเนี่ย ใช่ไหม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  เออ ขอ skill อีกสักทีหนึ่ง ถ้า skill ผมคิดว่าอันดับน่าจะกลับไปแถวๆเดิมนะครับ เพราะกีวี skill ก็ลากแต้มได้เยอะอยู่ แต่เดี๋ยวก่อนถึงขอขึ้นมอเตอร์ไทม์ก่อน ใกล้ถึงยังวะ เร็ว นี่ไงมอเตอร์ไทม์ โอ้ย ได้ skill ทัน อ่า แซงครับ ตอนนี้อันดับหก อุ้ย โอ้โห วิ่งเลือดเหลือๆเลยนะ อันดับห้าครับ โอ้ย แซงสี่ไม่ไหวว่ะ ต่างกันหลักสิบล้านเลย ใกล้กันไปหน่อย อุ้ย เอาไม่ชุบ โอเค ชุบทั่ว โอ้ แป๊บเดียวก็ตายแล้ว ไม่น่าจะแซงนะ เฮ้ย ไม่แซงว่ะ ตามอยู่แสนกว่า อ่ะ มาที่ มาเท่าไหร่ มาที่ห้านะครับ แหม มีอะไรมาแลกขอดูหน่อยสิ อุ้ย อ่า โอ้โห ได้อยู่มั้งนะครับ มีน้ำแข็งก็เยอะอยู่อะ น่าจะคุ้มอยู่มั้ง ไม่รู้ผม ไม่รู้ผมคิดผิดคิดถูกนะครับ อืม รี โอ้ ล็อบสเตอร์บัฟเลื่อนรถ โอ้ย เลือกยากจังอะ อืม เรามี อ๋อ ผมว่าได้มั้งนะครับ เดี๋ยวไปลบ debuff มันมีลบ debuff ป่าวะ ยังไม่เคยเจอเลยเนาะ อ่ะ ไม่เป็นไร อย่าได้รู้กัน นี่คือเราเริ่มแบบติดมี debuff มาแล้วนะครับ let's go ตอนนี้ สิบ ล้านนะครับ อ่า ตัวนี้ต้องปล่อยยังไงวะเนี่ย เต็มแล้วปล่อยเหรอ อ่ะ อย่าลองดู มั่วก่อนตาแรกนะครับ อ๋อ อ๋อ มันควรจะรีบปล่อยดิ มันจะติดลูกไฟตรงนี้เนาะ อืม มา อันนี้ผมไปรีตาสองมาแก้จุดเมื่อกี้ก็คือช่วงแรกเนี่ย ผมรีบปล่อยเลยให้มันหมดมันจะได้พอดี นี่ เอ้ย แบบนี้โอเคได้อยู่นะครับ จุดนี้ไม่มีลูกไฟสองสามอันอยู่แล้ว ผมเลยคิดว่าเก็บจุดเนี้ยไม่มีอะไร ไอ้จุดแรกเนี่ยผมรีนะครับ อ่า ลุย let's go จับ จับ แต้มคงมาเรื่อยๆนะครับ โอ้แต่เลือก lobster ไม่มีบัฟรับ คือจริงอ่ะตัวตัวที่มันธีมของเบรกเอานั้นอ่ะเฮ้ยเขาทำ ทำลูกเล่นอะไรมาสักหน่อยนะ อย่างรอบที่แล้วมันมีตะขาบกับแมงป่องใช่ไหม เออรอบนี้ไม่ทำเป็นแบบว่าธีม เจ้าทะเลลึกอาจจะยากไปหน่อยแบบ แมงก็ไม่ใช่แมงกะพรุนกระเบนกระเบน lobster พวกตัวตระกูลน้ำอ่ะเออมีลูกเล่นแปลกๆหน่อย เช่นแบบ auto buff มาให้เลยอะไรเงี้ยนะครับ อืมคือมันไม่ขนาดเท่าสองโวสามโวหรอกอันนั้นมันเทียบเท่า legend แต่นี่คืออาจจะมีอะไรติดไว้หน่อยไหม นะครับ แต่เบรกเอามันเข้าเกมมาแล้วมันทำอะไรไม่ได้นะครับอุ้ย เอา เอ่อเดี๋ยวมัดจำก่อนแล้วกันนะครับ อ่าลุยเพราะถ้าตอนนี้ผมไม่ไม่มัดจำและตาสามผมพลาดรัวนี่อาจจะหนักกว่าเดิมนะครับ แต่มัดจำติดไว้อ่ะ ร้อยยี่ตอนนี้อันดับสิบสองครับ แต่สมบัติโคตรกากเลยว่ะเซตนี้นะครับ เฮ้ยแต่อาจจะดึงไปถึงขวดเลื่อนเลยนะเนี่ยได้ชุบไปยังวะ น่าจะชุบไปแล้วนะครับโอ้ยถ้าชุบไปแล้วน่าจะดึงไม่ถึงนะครับ โอ้ยไม่ทันอ๋อโอเคยังไม่ทันได้ชุบ แบบนี้น่าจะถึงขวดเลือดสบายนะครับ โอ้แต่แต้มดูไม่ได้เยอะเนาะเพิ่งประมาณยังไม่ถึงสี่ร้อยเองนะ แมปมันไม่ค่อยมีก็จริงแต่มันก็ไม่น่าจะน้อยขนาดนี้นะ อ่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนรอรอหลอดอ่ะ let's go let's go let's go แล้วก็ ปั๊บปั๊บ เฮ้ยลากถึงคนเลือดสบายพอดีเป๊ะเลยว่ะ ตอนนี้สี่ร้อยแปดสิบล้านสี่ร้อยแปดสิบหกนะครับ อ่า ห้าร้อยครับ ชึบ ลุย โก้โก้ อันดับสี่ว่ะอุ้ยขึ้นมาเยอะมากเลยนี่ใกล้จะแซงอันดับสามแล้วนะเนี่ย นิดเดียวนิดเดียวอ่ะ ตุยเรียบร้อยอันนี้ตัดมาตาสามผมรีจากเมื่อกี้ที่เราตกหลุมไปผมคิดว่ามันน่าจะดีกว่าถ้ามันไม่ตกนะวันนี้ก็ลองรีเล่นดู ไม้นี้คือกดเต็มโควต้าเลยและดันเป็นตัววิ่งนานซะด้วยไม่เป็นไรครับ ไม้นี้มันคุ้มที่จะรีนะ เอ่ออ่ะไปถ้าของเดิมแต้มเราทำไว้ประมาณเท่าไหร่วันนี้ตาและตาอะไรวะตาสองมั้ง อ่าอ่าตรงนี้ตรงนี้ต้องปล่อยแล้วครับหลอดเต็มพอดี อืมขึ้นมาไม่เยอะ อันดับสี่เท่าเดิมอืมไม่เอาดีกว่านะครับผมว่าหนึ่ง อุ้ยโดนัทมาอุ้ยแต่โดนัทเปอร์เซ็นต์เยอะนะแสดงว่าหลังอัปเดตมันอาจจะดีขนาดนั้นนะเปล่าอ่ะลองดูนะครับอาจจะได้ใช้หรือไม่ได้ใช้ก็ได้นะครับ โดนัท มาโดนัทเนี่ยผมว่ามันโดยพื้นฐานอะด่านสุดท้ายสิ่งกีดขวางมันเยอะอะมันน่าจะแต้มดีอยู่นะครับผมคาดหวังมันอยู่นะเออและ buff มาใหม่ด้วยนะครับจิ๊ดจิว ถ้าใครได้เล่นคุกกี้รันคิงดอมเนี่ยแล้วดูคลิปผมสุ่ม skin ก็จะรู้ว่าโอ้ตัวนี้นี่เรียกว่าเป็นตัวเกียรตินะ ของผมเกมนู้น แต่เกมนี้ผมไม่เกลียดมันเลยนะครับ เกมนี้ลูกรักนะครับผม เฉยๆอะไม่ได้รักหรอก แต่ก็ไม่เกลียดเหมือนในเกมนั้นนะครับ อ่า ปั่นไปปั่นไปโลก แล้วก็เป่านะครับ เดี๋ยวรอนะ เป่าเนี่ย อุ้ย อื้อหือ เนี่ย สิ่งกีดขวางมันมีเรื่อยๆเลยอะ คือผมรู้สึกว่าหน้าสุดท้ายแมปเนี้ย ของเบรกเอาเนี้ย มันมีเยลลี่เรื่อยๆเลย ไม่ก็มี ไม่ก็มีสิ่งกีดขวางเรื่อยๆเลย คือด่านมันไม่เงียบอะนะ คือด่านมันไม่เหงาอะ คือบางเบรกเอาเนี้ย บางจุดมันจะมีแบบช่วงเหงาอะ แบบมีแต่หลุมอะ <laughs> แบบไม่มีจุดให้ฟาร์มแต้มเลย อย่างอันเนี้ย เหมือนจะเล่นกับโดนัทได้ทุกจุดนะครับ เยลลี่เยอะก็ได้สิ อุ้ยอุ้ยโอเค เมื่อกี้โดดแบบไม่เห็นอะไรเลยนะครับ มั่ว <laughs> อ่ะ อุ้ย ตรงนี้เยอะ เออ นะครับ แต่โดนัทเนี่ย ผมจำได้ว่าสัตว์เลี้ยงอ่ะ มันจะมีแต้มเด้งตอนจบอีก ถ้าเราไม่ ถ้าเราไม่ชนใช่ไหม จำไม่ได้ว่าไม่ชนหรือไม่หลุม น่าจะไม่ชนนะครับ เพราะว่าไม่หลุมเนี่ยมันจะเป็นของนินจานะครับ อืม อ่า เป่าไว้ลูกเพ่ ตอนนี้สองร้อยแปดสิบนะครับ ไป อุ้ย หลุม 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 โอเค โอ้ย ผ่านได้ มันเกมเร็วมากแล้วตอนนี้นะครับ ชึบ ลุย อันนี้ ตอนนี้อันดับเก้านะครับผม โห ช็อตนี้เนี่ยนะ สิ่งที่ โอ้ย ถ้าได้ ได้ออก skill สักอย่างหนึ่งนะ โห ไม่ได้ออกเลย <laughs> โห คือเมื่อกี้สิ่งกีดขวางมันดูเป็นชิ้นใหญ่ดีอะ มันน่าจะ boost แต้มได้เยอะนะครับ แค่มันไม่ได้ออกว่ะ อ่ะ มา ตายแล้ว ตายปะนะครับ โอเค อุ้ย เด้งมาอีกหรอ เป็นร้อยอ่ะ เมื่อกี้ถ้าดูไม่ผิด อืม มานี้อันดับห้าแล้วครับ ห้าห้าห้า เฮ้ย อันนี้ตัวสลัดเอาคืนปะอ่า ใช่ ก็จะไม่โดน debuff เพราะว่าผมเหลือหนึ่งเหรียญ โอ้โห ผมว่า last มูสลาสก็น่าจะดีนะ จริง มูส มูสลาสแล้วกัน เมื่อกี้คำแก้วจริงก็น่าสนใจ แต่ผมจำได้ว่ามูสลาสมันใหม่กว่า แต่เปอร์เซ็นต์มันใกล้กันมากเลยนะ คือมูสลาสเนี่ยมันเพิ่งมาตอน patch ไซดิทอนเอง แต่คำแก้วเดี๋ยวผมมันตั้งแต่ patch ไหนแล้วนั่นน่ะ ถ้าผม ถ้าผมจำไม่ผิดเหมือนจะเป็น patch ดอกบัวป่ะ น่าจะแถวๆนั้น หมายถึงว่าตอนที่มัน buff มาอีกรอบหนึ่งอะนะครับ เพราะว่า patch แรกมันมาลิ้นจี่นะผมจำได้นะครับ แต่มันจะมี patch buff อยู่ มาตัวนี้นะครับ โอ้โห โอ้โห เร็วเหลือเกิน โอ้ย แปดสิบล้านนะครับตอนนี้ อ๋อ เรามีรองเท้าด้วยนะครับ มันก็เลยเร็ว อุ้ย อื้อหือ โล่แตก เฮ้ย เรามีโล่สองอันเลยเหรอวะ อ๋อ มีเกาะด้วยนะ ปืนฟองนะครับ อุ้ย อื้อหือ แม่งเร็วมากเลยว่ะ เฮ้ย เกาะยังมีอีก นี่ขนาดผมชนสองที เฮ้ย เกาะมันจากอันไหนเยอะแยะวะ หรือว่าเราโดดก็ไม่ อุ้ย เอ้า ก็ยังมีเกาะอยู่ เอ๊ะ มันบั๊กเปล่าวะ <laughs> เฮ้ย หรือว่าผมมีแบบ มีบัฟแบบเกาะสามทีอะไรอย่างเงี้ยเปล่าวะ คือเรามีเสกเกาะก็จริง แต่มันก็ต้องกระโดดถึงเงื่อนไขมันนะ นะครับ มันจะถึงสามสิบเดี๋ยวเราก็อาจจะถึงนะ เบรกนี้มันดูได้กระโดดเยอะนะครับ อืม มันไม่ได้มีจุดสไลด์เยอะ เนี่ย เนี่ย มันแทบจะกระโดดตลอด เนี่ย ตอนนี้ก็ยังมีโล่นะเนี่ย แต่ก็ดีแล้ว มีโล่เยอะก็ดี เราจะได้อุ่นใจนะครับ อ่า สองร้อยสามสิบล้านนะครับ สองร้อยสี่สิบครับ อุ้ย อื้อหือ ชึบ สองร้อยห้าสิบครับ โอ้โห เอ้ย แต่เมื่อกี้โล่ก็ยังมีอยู่นะ ปืนฟองมันเหมือน active ตลอดเวลา <laughs> อ่า ตัวใหญ่นะครับผม ตึง แล้วก็พุ่งไป เมื่อกี้อันดับประมาณ ห้าหก เลยนะครับ อันดับดีมาก แต่ไม้เนี้ยมหาเทพอาจจะแบบเริ่ม buff แต้มมาไง แต้มอาจจะลงไม้นี้ก็ได้นะ แต่เราไม่ได้ lobster มาก่อนหน้านี้เราก็ไม่น่าจะดีด ผมคิดว่าน่าจะ drop ไม่เยอะหรอกมั้งนะครับผม ส่วนใหญ่ก็ต้องเสีย buff ไป อุ้ย อื้อหือ ส่วนใหญ่ก็ต้องเสีย buff ไปอยู่แล้วอ่ะนะครับ มันก็ต้องมีหยิบสัก buff หนึ่งบอกว่า โอ้ยล่วงอีก อ่า ไม่เป็นไร มันเร็ว มันเร็วมากนะครับ มาฮิวเลือดขึ้นมานะครับ โอเค อื้อหือ โอ้ย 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 โอ้โห เร็วจัด อุ้ย อ่า เฮ้ย มันมีขวดเลือดนะ อ่ะ เดี๋ยวลองรีดู น่าจะถึงอยู่นะ ผมว่า โอ้ย ล่วงอีกแล้ว โอ้ย อ่ะ ตาสาม ตาสามนะครับ เมื่อกี้ตาสามนะครับ ลงหลุมตั้งแต่แรกๆเลย โอ้โห อะไรจะขนาดนั้น รีดีกว่า แต่ผมเสียดาย เมื่อกี้ถ้า ถ้าเราไม่ลงหลุมอะ ถ้าเราไม่พลาดอะ เราน่าจะดึงไปถึงจุดขวด โอ้ แต่ละ โอเค ผมว่าดีสุดน่าจะเป็น เปเปอร์ลอน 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 นะครับ ไม่เมื่อกี้ผมเสียดายมาก คือเล่นตาแรกอ่ะล่วงใช่ไหม อ่า ตาสองเนี่ยก็ล่วงตาที่เห็น ตาสามเนี่ยมันอนาถเกิน ผมน่าจะไม่ตัดลง ก็คือมันแบบว่า skill แรกเสร็จผมล่วงเลยนะครับ แบบไม่รู้ทำไมนะครับ เออ ชึบ โอเค ตอนนี้สาม ตัวนี้ต้องเล่นไงวะเนี่ย นี่ นี่ จุดนี้เนี่ยแหละ โอ้โห ถ้าตาแรกอ่ะ เอ๊ะ ถ้าล้าสัตว์เราเก็บขนเลือดได้ ผมว่าแล้วได้ skill น่าจะเพิ่มอีกสัก สี่สิบห้าสิบ น่าจะถึงอยู่นะ มันเป็นตัวเลขที่ make sense นะครับ เออ แล้วก็ เราก็เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน รอจุดนี้ละกัน ดีไหมเนี่ย ไม่เป็นไร ตอนนี้ร้อยล้านนะครับผม อืม ชึบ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  โดดไปครับลูกเพ่ เออ อ่ะไป ลุย ตึงตึง ไม้นี้ โอ้แต่อันดับก็ประมาณนี้ เรานิ่งมานานมากเลยนะ ประมาณ ห้าถึงหก ไม้นี้หวังว่าจะไม่ขอดูสมบัติ สมบัติดูแล้วก็อาจจะ ผมว่าน่าจะไม่ตกนะ น่าจะเท่าเท่าเดิม แสดงว่าไม้เมื่อกี้แต้มอาจจะไม่ได้ดีดมาก น่าจะแบบว่าทรงๆเดียวกับผมอะ เหลือแค่หนึ่งเหรียญสองเหรียญอะไรเงี้ย มันเลยได้เพิ่มแต้มมาไม่เยอะ คือแบบแต้มก่อนอันนี้เป็นแต้มจริงอยู่แล้วไง ก็ไม่แน่นะ มันก็เป็นไปได้เหมือนกันหมดนะครับ everything is possible เป็นไปได้ทุกอย่างจริงๆนะครับ เออ แล้วก็ชึบชึบ อ่า อันนี้ผมกัก skill ไว้ก่อน อ่ะ ปล่อย เมื่อกี้มันมีลูกไฟพอดีอะ ผมก็เลยเก็บไว้ คือไม่มั่นใจไง ตัวนี้มันต้องเล่นแบบพร้อมปล่อยลูกไฟไหม เพราะว่า skill บาง บางคุกกี้อะ เอ้ย ปล่อย skill ตอนลูกไฟมันก็ดี แต่ตอนนี้ผมไม่รู้ เมื่อกี้ผมก็เลย อ่ะ save save นะครับ เลยเว้น ลุย ตอนนี้ สามร้อยแปดสิบ นะครับ สามร้อย อ่า จะสามร้อยเก้าสิบแล้วครับ อันดับหกอยู่ โอ้ย ผมเสียดายแต้มไหมเมื่อกี้ เมื่อกี้ถ้าได้นี่ตอนนี้แซงอันดับห้าสบายนะ มีลุ้นขึ้นสี่เหมือนกันนะ ผมไม่รู้แต้มอันดับสี่หรือสี่ นี่เอ้ย ถ้าไม่เมื่อกี้ได้นะ ผมว่าผมแซงอันดับสี่แล้วนะครับ โอ้ย พูดแล้วมันก็แค้นนะครับ อ่ะ อันดับห้านะครับ เฮ้ย มันเท่าเดิมมาตลอดเลยว่ะ ไม่ขยับเลยนะครับผม อืม โอ้โห สับปะรด อืม รี ผมว่าขอลอง ขอลองรีดีกว่านะครับ โอ้โห ผมว่าก็ไม่น่าจะแจ่มนะ รีดีกว่า โอเค Coffee Candy ก็ต้องเลือกแล้วแหละนะครับ Let's go อันนี้ไม่มี skin อะไรเนาะนะครับผม ก็คือเล่นตัวแบบ ไอ้ตัวนี้นี่มันเหมือนจะมาตอน patch กาลเวลาใช่ไหม มารีนะครับ โอ้แต่ตอนนี้มันเร็วมากเลยนะน่ะนะครับ ตัวนี้มันมันไม่ได้มีขวดเลือดอะไรก็คือเป็นเน้นแต้มหน่อย skill ที่นึงประมาณ น่าจะประมาณเจ็ดสิบนะ ด้วยด้วยทุกอย่างที่เรามีในตอนนี้นะครับ แต่ตัวนี้มันไม่มี skill เล็กก็ไม่แปลกที่ skill ใหญ่จะดูแต้มเยอะนะครับ เออเห็น Coffee แล้วแม่งก็คิดถึง Breakout ที่แล้วชิบหายเลยวะนะครับผม เอ้ย ทำมาดีเกินไปอะ Breakout ที่แล้วนะครับ อ่าตอนนี้ร้อยสามสิบล้านนะครับ ชึบชึบหลุยตอนนี้ร้อยสี่สิบครับ เออ skill ไปครับ skill ไป โอ้ยเอ๊ะเหมือนจะมีพลาดป่าวะเมื่อกี้ เดี๋ยวอาจจะอาจจะมัดจำก่อน ผมจะไปแบบลาสเบอร์รี่แบบพลาดสามรอบรวด ฉะนั้นมัดจำก่อนละกัน เอา safe เอา safe นะครับ ตอนนี้สองร้อยห้าสิบ เมื่อกี้เราอยู่อันดับห้านะครับ ไม้นี้มีลุ้นแซงอันดับสี่ไหม ถ้าเราเล่น perfect ก็น่าจะแซงนะ แต่คนอื่นมันก็น่าเล่น perfect เหมือนกันว่าว่า เออ ระดับบนๆหมายถึงว่าใน ผมคิดว่า top top three ของแต่ละกลุ่มอ่ะ อุ้ยอุ้ยเมื่อกี้เหมือนจะพลาดป่าวะ ใช่ เออ เดี๋ยว เดี๋ยวเก็บไว้รีทีเดียว เหมือน top three ของแต่ละกลุ่มมันก็น่าจะเป็นแก๊งที่แบบเล่นเล่นไม่พลาดอยู่แล้ว หมายถึงคำว่าไม่พลาดของผมในที่นี้หมายถึงไม่ชนนะครับ อืม ชึบชึบโอเค โอ้ยแต่แต่ตัวใหญ่ speed มันเร็วแล้วมันเก็บยากอะ ตอนนี้เราขึ้นอันดับห้าเท่าเดิมได้นะครับ มันจะไม่ขยับซะหน่อยหรออันดับเนี่ย อยู่นิ่งมานานมากแล้วนะ แต่ตอนนี้มัน เร็วมากเลยทั้งเจอความเร็วเกมกับความเร็ว อุ้ย โอ้โห skill ทันว่ะสวย เราต้องรีนะ เพราะว่าเหมือนผมแบบจุ๊บเหม่งพลาดไปสองทีนะครับ ก็สิบสองล้านนะครับ ผมคิดว่าก็น่าลองดี รีดีกว่า เอ้ย อันดับห้าเท่าเดิมเลย มาอันนี้รีมาแล้วนะครับผม ไม่พลาดไม่พลาด เป็นห้าสองสี่นะครับ เพิ่มมาเป็นเท่านี้เลย ไม้สุดท้ายครับ ผมว่ารีดีกว่า หู จริงสมุนไพรสมบัติมันก็ดีนะ เฮ้ยแต่ตัวนี้ก็ รีเลยอืมผมว่าโหแต่เรามี debuff ไปแล้วหนึ่งแต่จริงๆสมุนไพรน่าจะได้นะ ขอรีก่อนผมติดให้ debuff ตรงนั้นอ่ะโอ้โห อ่าขอแจมๆหน่อย โอเค ผมต้องผมว่าต้องเอา debuff อ่ะไอตัวนี้มันเสลียงเพิ่มเงินใช่ไหม เออผมว่า น่าจะต้องใช้เอมนะครับโอ้เสียดาย จริงๆถ้าเทียบ buff ชะเอมกับสมอุ้ยไม่ไม่แน่นะ buff อันนี้อาจจะแย่น้อยกว่ามีขมมีขมอาจจะแย่หนักกว่า ใช่ไหมอ่ะไม่เป็นไรนะครับเรื่องมาแล้วเรื่องมาแล้ว อ่าตอนนี้สี่สิบล้านนะครับ ชึบชึบ โอเค ชะเอมนี่ก็แหมมีสมบัติพรมนะครับผมก็พรมเล่นกับชะเอมไม่ combo เลยแล้วก็มีไดไดไม่ใช่ได ช็อกโกโอริโอนะครับอันนั้นก็สมบัติทำแต้มทั่วไปแล้วก็พุ่งตอนสุดท้ายนะครับ มาแต่มีโล่แล้วนะ โล่เอ้ยหรือว่านี่ปะหรือว่าไอ้โล่จาก buff แรมัน stack ได้คือผมยังคาใจไหมลาสเบอร์รี่อยู่นะว่าโล่มันเยอะอะไรขนาดนั้น หรือว่ามันจะ stack ได้วะแบบเรากระโดดเยอะอะไรเงี้ยเกินแล้วมันก็ stack โล่มาให้เรา ก็ไม่แน่นะ แหมมโนไปไกลจริงๆอย่ามีของพี่จริงๆพี่มี buff โล่อยู่บาบาบาเลยผมไม่ได้สังเกต buff เลยคลิปนี้คือแบบเล่นอย่างเดียวคือดูผ่านๆแต่จำไม่ได้ว่ามีอะไรบ้างนะครับ อ่า ชึบชึบตอนนี้สองร้อยล้านนะครับ ไปเลยลูกเพ่ อ่าห้าร้อยเอ้ยไม่ใช่ห้าร้อยห้าร้อยก็เร็วเกินสองร้อยครับ ผมคิดว่าขออันดับห้าเท่าเดิมนี้ก็ดีแล้วนะคืออันดับห้าเป็นอันดับที่ดีมากอุ้ย เมื่อกี้ตกใจนึกว่าอะไรนึกว่าพลาดออกไหมติด skill สายฟ้านะครับ แต่ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในเซตตัวเนี้ยไอชาเอมเป็นหนึ่งในเซตตัวที่มาจาก Kingdom เนาะมันก็มีไม่ค่อยกี่ตัวเนาะที่จากเกมนั้นมาเกมนี้นะครับผมอืม ตอนนี้สามร้อยนะครับ skill ได้อีกทีหนึ่งไหมอันนี้เป็นแบบระเบิดเฮ้ยเดี๋ยวมันจะมีลูกไฟขวดเลือดนี่ผมว่าด้วย speed เราประมาณนี้เราน่าจะถึงนะเพราะว่าเราวิ่งเร็วจัดครับตอนนี้ ถึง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 นี่สบายอ่ะเอาเลือดฟรีมา เราก็สเลี้ยงบึ้มไป อ่าตอนนี้ผมต้องเคลียร์เจ้าตัว skill เล็กให้มันทันเรื่อยๆก่อนเพราะว่า skill ใหญ่ไม่ทันแล้วแต่ skill เล็กอาจจะมาได้ตลอดอุ้ยไม่ทันว่ะ อ่ะพุ่งปิดอุ้ยอันดับสี่เฮ้ยสามไหมสามไหมเออสามอยู่อุ้ยไม่ถึง โอ้ยขาดนิดเดียวอ่ะเกือบจะขึ้นอันดับสองนะครับอ่ะประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราถ้าไม้ลาสไม่พลาดอาจจะขึ้นที่หนึ่งนะสวัสดีครับ